สวัสดีครับ พี่น้องสุภูทุกคนนะครับเนาะ จากที่เคยลงคลิปไปพี่น้อง ที่ว่า เฝ้างัวท้องแก่แม่ม่านนะครับเนาะ สุดท้ายก็สิ้นสุดการรอคอยพี่น้อง 283 วัน ก็ประมาณ 13 รอบ 9 เดือนกว่าๆ เกิดมาก็ประมาณ 13 มื้อเกินกำหนดคลอดนะครับเนาะ ก็สิ้นสุดการรอคอยแล้วพี่น้อง เนาะ เลยกลับมาแถลงให้พี่น้องฟัง ครับเนาะ หลังจากที่นางนอนเจ็บท้องอยู่ ประมาณ มื้อหนึ่งครับ ก็ได้โทร ตาม หมอเนาะครับเนาะหมองัวหรือว่าสัตวบาลมา ทำการทำคลอดนะครับ หมอก็ ซอยเต็มที่แล้วพี่น้อง เพราะว่า ลูกที่ออกมานี่ออก พิธาพี่น้อง แล้วก็ช่องคลอดของนางก็ บ่เปิดนะครับเนาะ คุณหมอก็เลยตัดสินใจเอาแม่ไว้ดีกว่า นะยอมเสียสละลูก ปรากฏว่าลูกก็ บ่รอดนะพี่น้อง ทายาท KF31 อยู่คอกนี่เคยก็ใส่31กับ68นะครับเนาะซอยชีวิตไว้บ่ทันก็เลยเอาไว้แต่แม่ครับเดี๋ยวนี้ ป้อนกล้วยนางแต่เที่ยงคืนนะพี่น้องประคบประหงมอยู่นี่ เช้านี้ก็ อาการไข้แน่นะพี่น้อง กิน หญ้ากินเบี้ยเกลือแร่แต่ตามปกติแล้วครับ ขังนางไว้ในคอกตีคอกไว้บ่ให้ตัวอื่นเขามายุ่ง ให้นางพักผ่อนสักอาทิตย์ก่อนให้แข็งแรงก่อนยังสิ ปล่อยเขา ฝูงคือเก่าพี่น้อง จะได้กะเคยมีกะขอบุญขอบคุณพี่ๆน้องๆที่คอมเมนต์ให้กำลังใจมานะครับเด้อ ครับเนาะจังได้กะหัวอกคนเลี้ยงงัวกันจังซี่แหละครับพี่น้อง คือกันก็ถูกหวยนะครับคือกันกับซื้อหวยพี่น้อง ถ้าซื้อถือตัวก็ โชคโชคคนหมาน ถ้าซื้อผิดซื้อเฉียดก็คือจังซี่แหละครับ คนเฮาชีวิต มีทั้งสมหวังและล้มเหลวจะได้เคยเกิดสิสู่ต่อไปพี่น้อง คลิปนี้ก็ ลาพี่ลาน้องไว้ส่ำนี้นะครับขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะพี่น้องเด้อทุกแรงเชียร์แรงใจครับ ช่วงนี้เคยก็ขอพักสักระยะพี่น้องกับบ่ท่านไปเยี่ยมไปยามพี่น้องครับ ทำใจสัก ระยะก่อนลาไปแล้วพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ